สวัสดีครับ วันนี้ครับ EP พิเศษนะฮะวันนี้เรามาจัดมาให้ 2 รุ่นครับกับรุ่นยืนครับเหรียญกฐินรุ่นแรกครับพระพุทธเจ้า10ชาติกับโชคเหนือเมฆครับก่อนวันหวยออกนะครับเรามาจัดพระเครื่องสวยๆให้กันเลยครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องโชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงทายฮะเรามาลุยกันเลยครับวันนี้จัดให้2รุ่นครับอย่างก็แบบสมาชิกที่ท่านที่เข้ามาใหม่นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าสนใจครับติดต่อเช่าพระ ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นมาเลยครับแล้วก็ ID Line ทักมาได้24ชั่วโมงได้เลยครับเราจะส่งฟรีทั่วประเทศไทยอยู่แล้วครับมีเก็บเงินปลายทางครับไม่ต้องโอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาครับมาชมกันองค์แรกนะครับเป็นรุ่นเหรียญยืนครับพระพุทธเจ้าสิบชาติเหรียญกฐินรุ่นแรกครับ นี่ฮะ สำหรับรายการที่1ครับนี่ฮะรายการที่1ครับเป็นผิว ออก นวะนวะครับนวะนวะนะฮะ ผิวมันนวะเหมือน พวกผิว นี่ฮะดูฮะดูลองดูดำๆนะฮะ ฝังตะกรุดทองคำครับฝังตะกรุดทองคำนะฮะดูนะฮะ นี่ฮะ ลองดูฮะองค์นี้นะฮะ สวยๆครับดูฮะ นี่ครับปั๊มฝังตะกรุดทองคำไปเลยฮะ องค์นี้ฮะ400 บาทนะครับนี่ฮะถ้าคุณที่ชอบนะครับรายการนี้ฮะ400 บาทครับองค์ที่1นะครับองค์ที่1นะ400 บาท แล้วมาองค์ที่2ครับองค์ที่2ก็เป็นผิวลุ้งๆออกม่วงๆครับนี่ฮะดูลุ้งๆฮะหน้ากากชุบทองฮะนี่ฮะหน้ากากทอง นี่ฮะต่อโค้ดนะฮะนี่ฮะดูลุ้งๆเลยครับ ต่อโค้ดนะฮะ ต่อโค้ดนะครับ นี่ฮะดูความสวยครับ นี่ฮะ องค์นี้ก็400 บาทนะครับ ลองเลือกดูครับนี่องค์ที่2นะครับ400 บาทนะครับ ลองดูถูกใจลองเลือกดูครับ เดี๋ยวเรามาองค์ที่3ครับองค์ที่3จะเป็นนะฮะนี่ฮะสีเพียวครับ เนื้อผิวเงินเงินครับ ผิวเงินหน้ากากชุบทองฮะนะฮะ ดูนะฮะดูความสวยครับ นี่ครับ นี่ฮะดูฮะ ดูอักขระคมนูนๆฮะดูนี่ นี่ครับองค์นี้ก็ไป400 บาทนะครับ400 บาทเท่ากันครับ ส่งฟรีอยู่แล้วครับส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางนะฮะตรงนี้400 บาทนะครับรายการที่3นะครับต่อมาเป็นรายการที่4ครับรายการที่4จะเป็นลงยาแดงลงยาแดงฮะ นี่ฮะลงยาแดง นี่ฮะต่อโค้ดนะฮะ code number ครับดูลงยาแดงครับ นี่ฮะดูผิวสวยครับ โอ้โห องค์นี้คิดเท่ากันครับรายการที่4ครับคิดเป็น400 บาทเท่ากันครับผม ต่อมาเป็นรายการกะไหลทองครับนี่ฮะโอ้โห กะไหลทองหน้าทองฮะ นี่ฮะดู code number ครับต่อโค้ดชัดเจนครับ นี่ฮะกระไหล่ทองหน้าทองลงยาแดงแรงฤทธิ์นะฮะ เป็นไงฮะ องค์นี้ครับขอ500 บาทครับ นี่ฮะเป็นไงกระไหล่นะฮะขอ500 บาทนะครับองค์นี้ นะฮะ ลองดูครับถ้าชอบถูกใจตรงไหนทักมาได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทรหรือดีไลน์ได้เลยครับส่งฟรี โดยทันใจแน่นอนครับองค์ที่5ครับไป500 บาทครับต่อมาเป็นองค์ที่6ครับสำหรับคนชอบกระไหล่เงินหน้าทบทองเนี่ยฮะหน้าทองฮะนี่ ดูความสวยครับนี่ฮะหน้าทองนะองค์นี้พื้นเงินหน้าทอง ดูฮะ ดูความสวยนะครับ องค์นี้เอาไป500 บาทเท่ากันครับ500 บาทเท่ากันนะครับรายการที่6นะฮะ นี่ฮะ500 บาทนะครับ ความสวยความสวย ต่อไปเป็นรายการที่7ครับ ที่เขียวเหนียวซับครับพื้นเงินหน้าทองลงยาเขียวครับนะฮะเขียวเหนียวซับครับ ให้ code number ชัดเจนครับตอกโค้ดนะฮะนี่ฮะดูความสวยคมๆ นี่ฮะอันนี้องค์นี้ก็ไป500 บาทครับ นี่ฮะลงยาเขียวหน้าชุบทอง นี่ฮะที่เขียวเหนียวซับครับดูฮะ นี่ฮะปรากฏครับมี7รายการนะครับสำหรับวันนี้ฮะรายการ เหรียญยืนครับพระพุทธเจ้าสิบชาติเหรียญกฐินรุ่นแรกครับ นี่ฮะต่อไปเป็นรายการครับโชคเหนือเมฆครับ องค์ที่8นะครับโชคเหนือเมฆครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงทายเสี่ยงโชค นะฮะซื้อหวยกันไปลุ้นกันฮะเสริมโชคครับนี่ฮะโชคเหนือเมฆครับข้างหน้าเป็นหลวงปู่ศิลาครับด้านหลังเป็นยี่กระหงครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับนี่ฮะตอบ code number ชัดเจนครับนี่ฮะลองดูครับ นี่ฮะลองดูครับองค์นี้300 บาทนะครับ300 บาทครับ นี่ฮะ องค์ที่8นะครับ300 บาทเดี๋ยวเรามาเป็นรายการลงยาครับนี่ฮะ รายการลงยาแดงนะฮะลงยาขาวลงยาจีวรครับด้านหลังเป็นยี่กระหงฮะนี่ฮะดูฮะ องค์นี้เอาไป500 บาทครับโชคเหนือเมฆครับนี่ฮะ ข้างหน้าฮะ ขอให้โชคดี เงินรุ่งเรืองเฟื่องฟูนี่ฮะ ที่จะลงยาแดงองค์นี้500 บาทนะครับ ต่อไปลงยาน้ำเงินครับ อันนี้ฮะอันนี้องค์ที่9นะครับเมื่อกี้ลงยาแดงต่อไปองค์ที่10ครับนี่ฮะองค์ที่10องค์ท้ายนะครับ องค์ที่10ครับตัวนี้ลงยาน้ำเงินขอบขาวครับนี่ฮะด้านหลังก็ยี่กระหงครับตอกโค้ดจีน นี่ฮะซ้ายขวาครับดูฮะ สวยๆเลยครับนี่ฮะ องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ นี่ฮะรายการที่10นะครับ500 บาทนะครับ นี่ฮะวันนี้เราก็มีมาแบ่งกับปันครับ10รายการตามคนที่ชอบ นี่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามช่องเราด้วยครับเพื่อได้เห็นคลิปขึ้นมาไวๆครับเห็นคนแรกๆครับงั้นฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาจัดกิจกรรมแจกกันนะครับ ถ้า คนติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องของแจกเราจัดการให้งั้นฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ